คอมเมนต์นี้เคลียร์ทุกเรื่องคาใจกุ้งพลอยติ๊กควรอ่าน กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้งสำหรับเรื่องราวความขัดแย้งของหนุ่มศรรามและอดีตภรรยา กุ้งพลอย ติ๊กกนิกลิน หลังฝ่ายหญิงกุ้งพลอยได้โพสต์คลิปของลูกสาวอย่างน้องวีจิ ลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความในทำนองซัดฝ่ายชายผู้เป็นพ่อว่า เลี้ยงลูกยังไงทำไมน้องวีจิถึงมีพัฒนาการช้า จนตอนนี้ยังถอดกางเกงเองไม่ได้ พร้อมกับทวงขอให้ลูกได้กลับคืนสู่อ้อมอกแม่ ทำบุญใส่บาตรไปก็ช่วยไม่ได้ ก่อนถามสังคมว่าจะให้คนติดเหล้าเลี้ยงลูกจริงหรอ ท้าให้ฝ่ายหนุ่มเลิกเหล้าเพื่อดูว่าใครจะทำเพื่อลูกมากกว่ากัน ก่อนที่ฝ่ายหนุ่มศรรามจะโต้กลับทุกข้อกล่าวหาของทางฝ่ายอดีตภรรยา ยืนยันว่าเรื่องพัฒนาการของลูกไม่ได้มีปัญหา ตนเลี้ยงลูกอย่างดี และไม่ได้ติดเหล้าตามที่อดีตภรรยากล่าวหา ตนเป็นพ่อคนแล้ว อายุขนาดนี้แล้วรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรทำอยู่แล้ว ส่วนที่เขาบอกว่าตอนนี้พร้อมจะดูแลลูกแล้ว ขอให้เขาได้ดูแลลูกได้ไหมนั้น ตามที่ได้บันทึกหลังใบหย่า ก็ระบุชัดเจนว่าตนมีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงดูลูกแต่เพียงผู้เดียว และอีกฝ่ายก็บอกเองว่าไม่เอาลูกแล้ว ตนก็แค่ทำตามความต้องการของอีกฝ่ายเท่านั้น ซึ่งตนก็ไม่ได้เก็บเอกสารหลักฐานทุกอย่างไว้ครบหมด จากนั้นก็มีการโต้กลับกันไปมา ดูคล้ายเรื่องจะไม่จบลงง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชาวเน็ตได้ออกมาวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก โดยมีหนึ่งคอมเมนต์ที่ถูกกดไลค์และแชร์ต่อกันจำนวนมาก ก็คือคอมเมนต์ที่ถูกพูดถึงเรื่องพัฒนาการของเด็ก ซึ่งชาวเน็ตแนะนำว่าอยากให้กุ้งพลอยได้อ่าน ระบุว่า แม่อย่ากังวลค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เด็กๆอยู่อนุบาลสอง ย่างเข้า สี่ห้า ขวบ ไปโรงเรียนคุณครูจะงดแพมเพิร์ส ให้กินข้าวเอง พับที่นอนกลางวันเอง ฝึกไปฉี่ในห้องน้ำ และฝึกแปรงฟันเอง แล้วถ้าไปโรงเรียนแล้ว ลูกทำยังไม่ได้เท่าเพื่อน แม่ค่อยโวยวายนะคะ ใจเย็นๆค่ะ อย่าเร่งเกินไป ค่อยๆปรับไปค่ะ แฮชแท็กจากคุณแม่ลูกสอง